ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดพรสวรรค์ของเซียวเหยียนสอง ข้าเข้าใจความคิดท่านท่านคิดว่าเซียวเหยียนเป็นศิษย์ข้าข้าจึงปกป้องเขาสินะแต่จริงๆแล้วในใจท่านก็ยังดูถูกเขาใช่หรือไม่โอเสินเฟิงมองไปที่โจถิงแต่ที่ข้าจะบอกก็คือท่านเข้าใจผิดไปผิดไปอย่างมาก โจถิงคิ้วขมวดเขามองไปที่เซียวเหยียนและหันไปมองโอเสินเฟิงก่อนจะพูดด้วยสีหน้าจริงจังข้าอยากได้ยินรายละเอียด เอาจริงๆแล้วในวัยยี่สิบปีคนที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำนั้นเขาไม่คิดว่าเซียวเหยียนจะมีพรสวรรค์มากนัก เมื่อเห็นสีหน้าของโจถิงเซียวเหยียนก็กำหมัดแน่นและรู้สึกอึดอัดในใจ โอเสินเฟิงรับรู้ได้ถึงอารมณ์ที่ผันผวนของเซียวเหยียนเขาตบไหล่เซียวเหยียนเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มในชีวิตนี้ผู้คนมักจะต้องเจอเรื่องที่ไม่พอใจอย่าไปสนใจเลย อาจารย์เซียวเหยียนเงียบไปและพยักหน้าตอบรับศิษย์เข้าใจแล้ว โอเสินเฟิงเงยหน้าขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มสถานการณ์ของเซียวเหยียนนั้นไม่มีใครรู้ดีกว่าซินเออร์แล้วแต่ข้าในฐานะอาจารย์แล้วหากข้าพูดไปท่านก็อาจจะไม่เชื่อแต่หากเป็นซินเอ๋อท่านจะยังสงสัยอยู่อีกหรือไม่ซินเอ๋อครั้งนี้เจ้าต้องอธิบายมันออกมาให้ผู้อาวุโสของเจ้าเข้าใจว่าเซียวเหยียนนั้นมีความสามารถแค่ไหน เมื่อได้ยินแบบนั้นโจถิงก็หันกลับไปมองที่โจซินเอ๋อซินเอ๋อว่ามาเรื่องของเด็กนี่มีความเป็นมายังไง โจซินเอ๋อมองไปที่โจถิงและหันกลับไปมองเซียวเหยียนอีกรอบพี่เซียวเหยียน เซียวเหยียนหันไปหาโจซินเอ๋อและยิ้มออกมา ซินเอ๋อพูดไปเถอะไม่เป็นไร แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วแต่เขาก็ไม่อยากได้ยินเรื่องในอดีตอดีตที่น่าเจ็บปวดในที่สุดก็ผ่านพ้นไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนโจซินเอ๋อก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกและใจเย็นลงได้ นางเผยรอยยิ้มสดใสออกมา ผู้อาวุโสท่านคงไม่รู้พี่เซียวเหยียนพัฒนาจากขอบเขตฉีซวนมายังขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้เวลาที่เขาใช้จริงๆแล้วไม่ถึงยี่สิบวัน เมื่อได้ยินแบบนั้นโจถิงก็นิ่งไปสักพัก เขาคิ้วขมวดและไม่พอใจกับคำพูดของโจซินเออร์ซินเอ๋อนี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ถึงยี่สิบวันจากขอบเขตฉีซวนมายังว่าซวนมันเป็นเรื่องตลกชัดๆข้ารู้ว่าเจ้าชอบเด็กนี่แต่เจ้าอย่าแต่งเรื่องมาโกหกข้าเลยน้ำเสียงของโจถิงดูถักถาง ตอนที่เขายังหนุ่มเขาเคยเห็นอัจฉริยะมามากมายแม้แต่อัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในโลกก็ไม่อาจจะบ่มเพาะมาถึงขอบเขตว่าส่วนได้ในเวลายี่สิบวันมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องกังวลไปฟังซินเอ๋อเล่าให้จบก่อนโอเสินเฟิงมองไปที่โจถิงด้วยรอยยิ้ม โจถิงไม่ได้สนใจจะฟังต่อเลยแม้แต่น้อยเพราะในความเห็นเขาแล้วโจซินเอ๋อโกหกตั้งแต่ต้น เมื่อโอเสินเฟิงพูดแบบนั้นออกมาเขาก็ได้แต่ต้องไว้หน้าโอเสินเฟิง หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่โจถิงก็มองที่โจซินเออร์และพูดขึ้นซินเอ๋อเล่าต่ออย่าโกหก โจซินเออร์ไม่ได้โกหกพรสวรรค์ที่เซียวเหยียนมีนั้นชัดเจนต่อทุกคนแล้วทุกคนต่างก็เข้าใจ นางไม่ได้โกหกเลยแม้แต่น้อย แปดปีก่อนพี่เซียวเหยียนเริ่มทำการบ่มเพาะตอนแรกเขาแสดงพรสวรรค์ที่น่าทึ่งออกมาเขาได้พัฒนาขึ้นมาจนถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าแม้ว่าจะโดนโจถิงจับจ้องแต่โจซินเอ๋อก็ไม่ได้ลนลานเลยแม้แต่น้อยนางกลับพูดขึ้นอย่างใจเย็น แต่หลังจากที่บ่มเพาะขึ้นมาถึงขั้นที่เก้าได้ปราณของเขาก็เริ่มถดถอยกลับไปอย่างน่าประหลาดใจเพียงไม่กี่วันก็กลับไปอยู่ที่ขั้นที่สามโจถิงเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แต่คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ตามที่โจซินเออร์เล่ามาเส้นทางการบ่มเพาะของเซียวเหยียนนั้นค่อนข้างลำบากดูเหมือนว่าจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงนั้นแต่ในสี่ปีจากขั้นที่หนึ่งไปจนถึงขั้นที่เก้าก็ถือว่าน่าเหลือเชื่อ คนทั่วไปจะเริ่มบ่มเพาะในวัยสิบสองปีหากใช้เวลาสี่ปีก็เท่ากับว่าขึ้นมาถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าในวัยสิบหกปีพรสวรรค์นี้ถือว่าสูงกว่าโจซินเอ๋อด้วยซ้ำถ้าไม่มีอะไรผิดปกติงั้นอีกสัก หนึ่งถึงสอง ปีเขาก็สามารถทะลวงผ่านถึงขอบเขตว่าส่วนได้ ตอนนั้นเซียวเหยียนคงอายุสักสิบแปดปีอยู่ขอบเขตว่าส่วนเขามีโอกาสอย่างมากที่จะทะลวงผ่านถึงขอบเขตหลิงส่วนได้ ใช่เด็กนี่จริงๆหรือโจถิงมองไปที่เซียวเหยียนด้วยความแปลกใจครั้งนี้เขารู้สึกได้ว่าโจซินเอ๋อไม่ได้โกหก